สวัสดีครับ ผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ วันนี้พบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟบิตคอยน์ประจำวันจันทร์ที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับราคาของบิตคอยน์ก็เสาร์อาทิตย์ก็มีอาการซึมๆลงไปนะ แต่ตอนนี้เริ่มมีการดีด rebound สู้ก็ยัง sideway ในกรอบภาพระยะกลางถึงภาพใหญ่นะครับภาพใหญ่เป็นขาขึ้นภาพระยะกลางยัง sideway นะครับ เดี๋ยวยังไง เรามาอัปเดตสถานการณ์และก็มุมมองการเทรดกันต่อในคลิปนี้ ก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ในส่วนของแผนเราก็ได้มีการอัปเดตไปในกลุ่มเมื่อวานนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างแผนกรอบเมื่อวานนี้ เราก็มีตอนอัปเดตเนี่ยราคามันก็มาชนแนวต้านเนี่ยเราก็มีการดัก sell หรือ short กันมาตรงโซนนี้ เราคิดว่าราคาเนี่ย อาจจะลงมาทดสอบตรงนี้อาจจะเด้งให้คล้ายๆเส้นเนี้ยแล้วก็ลงมาตรงเนี้ยแล้วก็ลุ้นที่จะดีด นะครับ ก็ราคาก็ลงมาในแนวรับถัดมาแล้วก็ดีดขึ้นมาได้นะครับ อันนี้ก็คือภาพในแผนของเราเมื่อวาน นะครับ ส่วนวันนี้เดี๋ยวมาตามต่อ อันนี้ก็คือกรอบของวันนี้ นะครับ อันนี้ก็คือแผนของ BTC ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวสถานคลื่นคร่าวๆ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากจะ เปิดบัญชีเทรดนะครับคริปโตหรือว่าทองคำได้เลยสามารถ เลื่อนมาที่ด้านล่างตรงนี้กดคำว่าเพิ่มเติมนะครับ จะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมา เลื่อนลงมาจะมีในส่วนของตัว กลุ่มพูดคุยแผนเป็นทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จะเป็นกลุ่มอัปเดตแผนทองคำ คริปโตนะครับ เป็นมุมมองการเทรดนะใครที่สนใจอยากเข้ามาเทรดในการลองทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย ในส่วนใครที่อยากจะลองเทรดทั้งหุ้นอเมริกา ทองคำคริปโตก็แนะนำเปิดบัญชีกับทาง Exness ตรงนี้ได้ผมเอาลิงก์มาแปะไว้ให้แล้ว นะครับ ประมาณนี้ ในส่วนของ ครับ BTC มาดูกัน อันนี้เป็นโซนแนวรับที่เราคุยกันในรอบก่อนนะผมลบออกเลยนะ ตอนนี้ราคามันลงมาทะลุ แล้วก็มีการดีด ในส่วนของ time frame month ตอนนี้ อีกประมาณ 18 วัน ถ้าปิดแบบนี้ก็อาจจะลุ้น sideway ต่อหรือระวังการพักตัวลง นะครับ อย่างที่เราไล่เรียงกันว่า <coughs> มันมีโอกาสที่ 5 จะจบหรือไม่จบ ในภาพของ segment ที่ 3 ตอนนี้ถ้าเราไล่โครงสร้างในภาพใหญ่ใช่ไหมผม ไล่แบบเร็วๆก็คือ1 segment 2 segment 3 segment ถูกไหม แล้วก็ segment ที่2ดีกรีที่ 2 ที่เราไล่กันมาคือดีกรีที่1ดีกรีที่2ดีกรีที่ 3 ตอนเนี้ยดีกรีที่ 3 มันเริ่มตึงๆนะตึงๆความหมายของเขาคือ ระวังการย่อหรือพักตัวก็คือแรงซื้อมันเริ่มตึงๆ แล้วก็ยังยืนเหนือแสนเหรียญอย่างที่ผมบอกไม่ได้ ก็มีโอกาสที่อาจจะพัก segment ที่ 4 ในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกับชุดนี้ก่อนนะครับ เอาแค่ประมาณนี้ก่อน ซึ่งกรอบ sideway ตรงนี้ก็ถามว่าใกล้เคียงไหมก็ใกล้ๆกันแล้วนะ ก็เป็นไปได้ว่าเราอาจจะอยู่ใน segment ที่ 4 แล้วก็ได้ นะครับ แล้วก็ได้ แต่ทีนี้ ไอชุดเนี้ย ข้อควรระวังอีกอันหนึ่งก็คือ segment ที่ 1 2 3 4 segment ลุ้น segment ที่ 5 หรือว่า 5 จบไปแล้วอันนี้เรายังไม่รู้ มันเป็นไปไม่ได้สิมันต้องเป็น segment ที่4ของชุดสีฟ้าก่อนแต่มันจะมีเคสของดีกรีสีชมพูที่เป็นดีกรีที่ใหญ่กว่าที่เป็น1 2 3เนี่ยและเป็น segment ที่4สัดส่วนมันจะเท่านี้เลยอันนี้คือ การย่อที่ค่อนข้างลึกส่วนตัวเนี่ยถ้าสาย spot เนี่ยผมรอ ทรงนี้แหละ นะครับแต่ต้องรอดูกราฟณขณะนั้นอีกทีหนึ่งครับแต่ตอนนี้มุมมองเนี่ยอาจมีความเป็นไปได้ นะครับทีนี้เรากลับมาที่ชุดนี้ ตอนนี้ในท่อนเนี้ยในท่อนที่3เนี่ยเรามองว่าตรงนี้อาจจะขึ้นมาเป็น อะไรครับขึ้น1เคสที่1ก็คือ ขึ้น1ขึ้น2ขึ้น3ขึ้น4ขึ้น5จบแล้วก็คือจบ เตรียมลงต่ออันนี้คือเคสน่ากังวลนะก็คืออาจจะย่อใน segment ที่4ที่ผมบอกแล้วก็คือเอาสัดส่วนใกล้เคียงประมาณนี้ นะครับซึ่งตอนนี้ก็ใกล้เคียงกันแล้วนะครับส่วนเคสที่2ก็คือยังไม่จบ เคสที่2คือไม่จบไอ้ตรงชุดเนี้ย ยังเป็น4ที่ยังไม่จบยังมีขา5ลุ้น new high อีกสักขาหนึ่งอาจจะทดสอบตรงนี้แล้วค่อยลง เคสเนี้ยจะ support ในการขึ้นระยะสั้น นะครับแต่ภาพระยะกลางทั้ง2เคสก็ลงต่อทั้งคู่ นะครับเพราะนั้นเราก็เลยมาไล่ดูตรงชุดนี้ต่อเดี๋ยวเราซูมเข้าไปดูตอนนี้เราอยู่ใน segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4 segment ที่5นะครับจุดเริ่มต้นที่ประมาณ 89,000 นะที่ทำเส้นน้ำเงินไว้ 89,256 จนถึง high ก็ที่ประมาณ 109,588 เหรียญดู time frame week ครับ พอมาดู time frame week เนี่ย เรามองว่าน่าจะเป็น segment ที่4นะครับ segment ที่4ถามว่า5ได้ไหมก็ได้ทั้งหมดนะครับแต่ตอนนี้สิ่งที่ยังแยกไม่ออกก็คือ ภาพที่ผมพูดเมื่อสักครู่ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4 segment ที่5อันนี้คือจบ ส่วนอันที่2ที่ยังไม่จบก็คือ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4ยังอยู่นี้ ยัง sideway อยู่อาจจะจบขา C ตรงนี้แล้วขึ้น segment ที่5ก่อนแล้วค่อยลงอันนี้คือความแตกต่างของ logic ของ2สถานะคลื่นนี้นะ เส้นสีฟ้ากับเส้นสีชมพูมีความต่างเพราะฉะนั้นระยะเวลากับ พอเรามองแบบนี้ออกเนี่ยเราสามารถเปรียบระยะเวลาระยะทางคร่าวๆประเมินแผนในหัวคร่าวๆได้ นะครับเราค่อยหาไอเดียไปจับในการที่จะเล่น ใน time frame ที่เล็กลง นะครับแต่ตอนนี้ สิ่งที่เรามาโฟกัสตอนนี้ ถ้าเป็นเคสขาลง เป็นเคสขาลงก็คือตอนนี้เป็นขาแรกนะอยู่ที่ว่าขาแรกจบหรือยังก็จะมีการดีด rebound ขา B 1หรือ A rebound 2หรือ B อยู่ดี ส่วนถ้าเป็นเคสขาขึ้นใช่ไหม ตอนนี้ก็คือขา A ขา B ขา C จบขา C ก็ เดี๋ยวมีการขึ้นเพราะฉะนั้นถ้า2เคสเนี่ยในภาพระยะสั้นเนี่ย อาจจะมีการย่อเหมือนกันแต่ภาพระยะกลางลุ้นขึ้นทั้งคู่อยู่ที่ว่าจะแยกเป็นอะไรเพราะฉะนั้น สรุปได้ว่าภาพระยะกลางภาพใหญ่ขาขึ้นได้เปรียบภาพระยะสั้นอาจจะมีการ ย่อหรือพักตัวแค่นั้นเอง ทีนี้เราก็ซูมมาดูชุดนี้ต่อ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3ตอนเนี้ย ลงมาเป็นแบบอะไร เดี๋ยวผมขอ W time frame day ครับ ก็ใช้คำว่ามีโอกาสนะที่ segment ที่ย่อมาตรงเนี้ยอาจจะจบ นะใช้คำว่าอาจจะจบ ขอดู time frame day ก่อน <coughs> ขออภัยครับเสียง หายไปนิดนึง มาดู time frame day นะ ถ้ามองว่าตรงนี้เป็นน้อยใช่ไหม segment เนี้ยที่ลงมาเนี่ย มองคร่าวๆก็คือเป็น1 segment 2 segment 3 segment ตอนเนี้ยกำลังอยู่ใน segment ที่4ส่วนตัวนะมองว่าอาจจะมีสักขาหนึ่งใกล้ๆ low นี้หรือต่ำกว่า นะครับเคสที่ใจดีหน่อยก็คือถ้าเป็นภาพของขา C ก็คือจบ1 2 3 4 5 แล้วดีดให้ นะครับแต่ถ้าเป็น poly wave เมื่อไหร่ที่เป็น1นะครับ A B หรือ C fail เนี่ยไอ้3 segment ถัดมาเนี่ยโหนแน่นอนเพราะฉะนั้น ให้ระมัดระวังการลงในภาพระยะสั้นอาจจะไม่จบด้วย นะครับแต่ถ้าย่อยเข้าไปอีกตรงนี้อาจจะเห็นการ rebound ของ segment ที่4ตอนนี้เรากำลังอยู่ใน segment ที่1 2 3 segment ที่4อยู่ ซึ่งเราตีขอบเขตของ segment ที่4ก็คือเบื้องต้นก็วัดจากชุดนี้ ถ้าวัดเอาแนว Fibo ก็คือไม่ควรเกินโซนนี้ แสนถึง100,600เหรียญถึง 98,000อันนี้คือ maximum เลยเต็มที่คือประมาณโซนนี้ แต่ถ้าเอาแค่เนื้อเทียนนะเนื้อเทียนก็คือชุดนี้ ก็จะอยู่ประมาณโซนใกล้ๆกันแต่เต็มที่มันไปได้ถึง101,000นะครับ101,000แต่เอาแค่นี้แหละ นะครับไอ้ขา4ที่ rebound มานะครับแต่ทั้ง2เคสอย่างที่ผมบอกจบชุดนี้ไม่ว่าจะเป็นการลงเป็น1 2 3 4 5หรือเป็น none จะเห็นการ rebound ได้ทั้งคู่เพราะนั้น ถ้าลงมาต่ำกว่าโซนเนี้ยมีโอกาสที่จะเล่นรอบเด้งอีกสักรอบหนึ่งนะครับแผนเป็นประมาณนี้ ในภาพใหญ่นะ ทีนี้เดี๋ยวเรา mark ชุดนี้ไว้นิดนึงครับ segment ที่1 segment ที่2segment เนี้ย segment ที่3ผมเปลี่ยนเป็นสี ฟ้า ครับ segment ที่1ขึ้น segment ที่2ลง segment ที่3 segment ที่4ก็มีแล้ว1ขา อันนี้อาจจะเป็นอะไรครับขา B ลุ้นขึ้นขา C ถ้าเราวัดคร่าวๆตอนนี้นะครับ ขา B retest A อยู่ในโซน 60.8% ใกล้เคียงเลยแบบเป็นซิกแซกเพราะฉะนั้น ใช้คำว่ามีโอกาสที่อาจจะเห็น C นะ C ของซิกแซกโดยปกติมันควรเบรกตรงนี้เพราะฉะนั้นอาจจะได้เห็นการ overlap ตรงนี้อีกสักรอบหนึ่งแล้วค่อยย่อหรือพักตัวลงต่อ ก็คืออาจจะทดสอบแสงเหล็กสักรอบหนึ่ง นะครับแต่หรือว่ามันเป็น segment ที่ 4 อาจจะมาแค่ตรงนี้ก็ได้แล้วลงต่อเพราะนั้นไล่ loop ตรงนี้ดีๆ ตรงนี้คืออะไรครับ segment ที่1นะครับตอนนี้คือขา A ขา B ตอนนี้ลุ้นขา C แต่ตอนนี้มันจะมีไอ้ segment ที่4เนี่ย ในภาพระยะสั้นเนี่ยมันจะย่อยได้2เคสนะก็คือ 4 ที่เป็น4ที่เป็นขา poly คือขา A ขา B ไอ้ที่เป็นขา B เนี่ยมันอาจจะเป็น B แบบนี้ก็ได้ แล้วค่อยจบ4ค่อยขึ้นเอาแบบใกล้เคียงกันนี้แล้วค่อยลง5อันนี้ก็คือจะ sideway ต่ออันนี้คือไอเดียที่1นะครับของ4แบบนี้ ส่วนไอเดียที่2อีกอันหนึ่ง ก็คือ ตรงนี้จบไป B ตรงนี้จบไปแล้วที่ปิดแท่งเขียวเนี่ยคือ B จบไปแล้ว ตรงนี้กำลังขึ้นขา C อันนี้ก็คือเราก็มาย่อยดูต่อ ขา C นี่คือไอเดียที่2เพราะนั้นตามชุด rebound ชุดนี้ก่อนก็ได้ครับ สิ่งที่เหมือนกันนะครับก็คือ ถ้าเป็นเคสที่ลงต่อก็จะเห็นการ rebound ชุดนี้แล้วลงต่อแต่ถ้าเคสที่ขึ้นต่อก็จะเห็นขา C ชุดนี้เพราะฉะนั้น แกะดูชุดนี้ครับ เราไปดู4ชั่วโมงครับ พอดูในส่วน time frame 4ชั่วโมง โครงสร้างราคา มันก้ำกึ่งนะว่า B จบไม่จบมันจะอย่างที่ผมบอกจะเล่นแบบนี้ก็ได้ปุ๊บลงสักขาหนึ่งแล้วค่อยดีด นะครับหรือถ้าจบขานี้เลยตรงเนี้ยอย่างน้อยๆต้องเห็นการย่อยก low เพราะฉะนั้น ขา C ยังไม่ได้ confirm นะเพราะเพิ่งเห็นการขึ้นมาแค่ข้างเดียว อาจจะต้องเห็นการย่อยก low อีกสักรอบหนึ่งขา C ถึงจะพอมีลุ้นที่อาจจะไปทดสอบเป้าโซนด้านบนได้ ขา buy ถึงจะกลับมาได้เปรียบ นะครับตอนนี้เราเห็นว่าตัวเนี้ยมันขึ้นมาเป็นแค่ขาเดียวอยู่ ซึ่งยังมองไม่ออกนะว่าเป็น ขาของการขึ้น cycle ใหม่เลยไหมของขา C เลยไหมแต่ตอนนี้ถ้าเราย่อยมาดูจาก time frame 4ชั่วโมงลงมา1ชั่วโมงเนี่ย ขาเนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยมี2 segment แล้ว segment ที่1 segment ที่2กำลังอยู่ segment ที่3นะถ้าเป็นขา C จริงๆอาจจะเห็นการย่อ segment ที่4ไปต่อ segment ที่5แล้วก็ segment ที่3เนี่ยยังไม่รู้ว่าจบหรือไม่จบด้วย นะครับจบหรือไม่จบด้วยแต่ตอนนี้เราว่า target แล้วก็คือ ถึง target ของ non แล้ว นะครับของ non ขาแรกอาจจะเป็นซิกแซกตัวเดียวของเป็นแฟต ปรับมาเกิน 6.48% เพราะฉะนั้นตอนนี้ในภาพระยะสั้นอาจจะลุ้น segment ที่4เพื่อไปต่อ segment ที่5ได้สำหรับขา buy นะ เดี๋ยวเราไปดูว่าแนวตรงไหน ส่วนถ้าขึ้นต่อก็มีโอกาสที่อาจจะครบ loop ของชุดแรกได้มีโอกาสที่อาจจะย่อ ลงมาสักรอบหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นกรอบในการเทรดก็เลยมองว่าถ้าราคาขึ้นต่อ นะครับขึ้นต่อไอ้ segment ที่3เนี่ยอาจจะจบตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวไปถึงตรงนี้เพราะฉะนั้นขึ้นมาตรงเนี้ยอาจจะมีการย่อให้สั้นๆสักรอบหนึ่ง แนวต้านที่ประมาณ 98,300 ถึง 99,000 นะครับมีโอกาสย่อให้สักรอบหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นขา C จริงๆมันจะเป็นแบบเคสสีเหลืองสีเหลืองสีส้มตรงนี้ก็คือมันอาจจะเป็น1 2 3 4 5แบบนี้ นะครับแล้วอาจจะเป็นการย่อเป็นขึ้น2ที่วิ่งขึ้น3ตรงนี้นะครับหรืออาจจะเป็น A B ขึ้นขา C แนวต้านถัดมาก็จะอยู่ที่ โซนสีส้ม 100,000 เหรียญขึ้นไปนะครับ 100,100 เหรียญแล้วก็ 101,500 เหรียญ นะครับ ส่วนภาพจริงๆตรงนี้ผมไม่ได้มอง <coughs> ในก้อนการย่อ segment ที่4ถ้าเกิดว่าอยากจะไล่ก็อาจจะวัด Fibo จากชุดนี้ก็ได้นะ ถ้าจากไล่นะ นี่ก็จากชุดนี้ซึ่งยังไม่รู้ว่าจบตรงไหนก็ลองดูแนวสัก 38.2 หรือ 61.8% นะครับถ้าอยากไล่ ตรงเนี้ย ลุ้นเป็นแค่ ตรงนี้อาจจะเป็นแค่เคสของ A B C แทนก็คืออาจจะเป็น A B C แล้วอาจจะย่ออีกสักชุดหนึ่งตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อาจจะมีเด้งได้ <coughs> นะครับเด้งสั้นๆเพราะแนวรับ ในภาพระยะกลางก็อาจจะตรงนี้อาจจะมีโซนเด้งได้ที่ประมาณ 96,000 แล้วก็ 95,000 นะครับแต่ระวังนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นเคสที่ ภาพระยะกลางที่เป็น B ที่ไม่จบอาจจะเด้งลงต่อมา target โซนถัดมาก็คือ 93,000 หรือที่ผมบอก 93,400 94,100 จะเป็นแนวรับถัดมานะครับสรุปในภาพระยะสั้นนะครับถ้าเรามาดูจากรอบ Sto เพิ่มเติม นะครับรอบ Sto เพิ่มเติมมาผมดู time frame day time frame day ยังอยู่ในโซน <coughs> กึ่งกึ่ง oversold time frame 4ชั่วโมง oversold แล้วลุ้น overbought นะครับลุ้น overbought ซึ่งตอนนี้แปลว่าสรุปได้เลยก็คือภาพระยะสั้นเนี่ยอาจจะลุ้นขึ้นต่อลุ้น rebound ต่อแต่ภาพระยะกลางย่อลงมาระวังการย่อ หรือพักตัว ครับย่อหรือพักตัวเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองแนวต้านตรงเนี้ย มีลุ้นที่อาจจะย่อได้สักรอบหนึ่ง นะครับ หรือถ้าเกิดว่ามันขึ้นต่อระวังมันมีแนวต้านถัดไปเพราะถ้าเป็นขา C มันสามารถไปถึงโซนด้านบนแผนประมาณนี้ ส่วนถ้าเป็นภาพของขาลงที่เป็น B ไม่จบ อาจจะเป็นตรงนี้เคสที่เป็นการ cycle เดียวกันก็คือลุ้นจุดนี้ได้อีกรอบหนึ่งแต่ถ้าเกิดเป็น B ไม่จบตรงนี้อาจจะเป็น ขา A แล้วหมดนี้อาจจะเป็น B แล้วลงขา C ตรงนี้อาจจะลุ้นดีดสั้นๆได้นะครับแต่ข้อควรระวังของชุดนี้ถ้าลงมาอีกรอบหนึ่งระวังการลงต่อด้วยเพราะว่า อาจจะเป็นเคสของ B ที่จบแล้วด้วยก็ได้เพราะไม่แน่ใจว่าตรงนี้ขา C มันจบตรงไหนแต่ส่วนตัวมองว่าถ้าลงมาตรงนี้อย่างน้อยน่าจะลุ้นขา C อีกสักรอบหนึ่ง นะครับแต่เบื้องต้นเนี่ย ระยะสั้นขึ้นต่อระยะกลางระวังการย่อประมาณนี้ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นมุมมอง ไอเดียในการเทรดที่เป็นประโยชน์ได้อยู่ไม่มากก็น้อยใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วยสุดท้ายขอทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดในวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ